ไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณแตและคุณตาครับผม
ครับพี่ต้นครับช่วงนี้เองตลาดหุ้นไทยเหมือนยังแกว่งในกรอบแคบๆนะครับยังเหมือนไร้ปัจจัยมาหนุนนำตรงนี้เองเนี่ยเราวางแผนการลงทุนยังไงดีครับ
ฮะก็ปัจจัยและก็ตลาดหุ้นนะครับจะสังเกตว่าไม่ใช่เฉพาะไทยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ในฝากฝั่งของต่างประเทศนะครับก็คล้ายๆกันนะครับของอเมริกาเนี่ย ความจริงแล้วในระหว่างเทรดค่อนข้างจะผันผวนนะครับก็คือติดลบนะครับแล้วก็กลับมาบวกนะครับ
ฮะฮะ ครับ
คือข่าวช่วงที่ออกมาเนี่ยบางช่วงบางตอนก็คือข่าวในเชิงลบนะครับข่าวในเชิงบวกก็เป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับคือการขอรับสวัสดิการการว่างงานที่ออกมาแค่
ครับ
หกแสนแปดหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง สี่พัน คนนะครับเทียบกับก่อนหน้าก็คือ เจ็ดแสน กว่านะครับผลเลยมองเป็นบวกนะครับรวมไปถึงในภาพของธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่กำลังพิจารณาเกี่ยวกับการ ผ่อนปลนเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลและก็ซื้อหุ้นคืนของกลุ่มธนาคารในบ้านเราในบ้านเขานะครับก็คงต้องรอดูผล stress test นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าวันที่สามสิบมิถุนายนของปีนี้นะครับก็คาดว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลได้ของกลุ่มธนาคารในต่างประเทศนะครับก็ทำให้ทิศทาง sentiment ก็เลยดูออกมาดูดีนะครับแต่ว่าสังเกตว่าราคาหุ้นก็บ้านเราก็ไม่ตอบสนองบวกมากนักนะครับเพราะว่าอาจจะมีประเด็นสั้นๆนิดๆนะครับคือเรื่องของความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับจีนนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดถึงการค้ากันอีกแล้วนะครับบอกว่าที่คุณนำเข้าสินค้าเกษตรจากผมเนี่ยมันยังน้อยไปนะนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่มีความกังวลอยู่นะครับรวมไปถึงในภาพของโควิด
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเก้า นะครับไอ้ประเทศที่โดน take profit นะครับก็จะบอกว่าข่าวออกว่าตัวโควิด สิบเก้า อาจจะกลับมาเวฟสามของยุโรปนะครับแต่พอประเทศในยุโรปเหมือนกันนะครับประเทศที่บวกนะครับหรือว่าในเอเชียที่บวกก็จะบอกว่าเริ่มฉีดวัคซีนที่เพิ่มขึ้นแล้ว
อืมฮึ
สังเกตว่าเอ้ตอนนี้คือพอหุ้นบวกคนก็บอกเป็นข่าวบวกนะพอหุ้นลบก็บอกเป็นข่าวลบก็แสดงว่า
ครับ
sentiment ตอนนี้เหมือนกับว่าปัจจัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวหุ้นมากกว่านะครับคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาวะอุตสาหกรรมไม่เกี่ยวข้องกับว่าเศรษฐกิจเท่าไหร่ออกมาแล้วผมมองว่าความตื่นเต้นกับตลาดหุ้นณวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ทิศทางของหุ้นทั่วโลกนะครับจะสังเกตว่าบวกลบนิดๆนะครับสลับกันไปนะครับแต่ว่าวันนี้
อืมฮึ
sentiment ส่วนใหญ่ก็เป็นทิศทางที่บวกเล็กน้อยครับผม
ค่ะนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
อืมฮึ
จังหวะนี้คืออยากจะให้ตลาดหุ้นไทยเลือกข้าง คนที่ถืออยู่ก็อยากจะให้ขึ้นนะคะ
ครับ
คนที่ยังไม่มีของหรือว่าขายของไปก่อนหน้านี้ก็อยากจะให้ลงนะคะ มีโอกาสปรับพักฐานหรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณเท่าไหร่คะพี่ต้น
ครับผมก็คนที่บอกว่าขายหุ้นหมดแล้วอยากจะให้ลงเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันมีความกังวลในช่วงของสิ้นเดือนนี้
ค่ะอ้อ ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของบอนด์ยิลด์ของอเมริกานะครับอาจจะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อส่วนช่วงที่ภาพของผลตอบแทนพันธบัตรของอเมริกาที่เริ่มทรงๆตัวเนี่ยเพราะส่วนหนึ่งก็คือ
อืมฮึ
pension fund ของอเมริกานะครับก็คือไปขายหุ้นแล้วไปซื้อพันธบัตรก็คือมีการปรับพอร์ตนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตนะครับก็คือตอนหนึ่งหนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับอาจจะเห็น pension fund เนี่ยซื้อตราสารหนี้น้อยลงนะครับพันธบัตรก็
ครับ
bond yield ก็อาจจะปรับตัวขึ้นในช่วงของต้นเดือนมกราคมต้นเดือนมกราคมอันนี้คือสิ่งที่กลัวในตลาดต่างประเทศนะครับทำให้ไอ้ฝั่งที่ฝั่งอยากจะซื้อเนี่ยก็รอข่าวตรงนั้นนะครับไอ้ฝั่งขายบอกว่าเฮ้ยผมก็ยังบอกว่าเศรษฐกิจดูดีนะนะครับก็เลยมองไว้ก่อนนะครับก็เลยคิดว่าณสัปดาห์นี้นะครับลงไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยผมมองว่าตลาดหุ้นจะคงเป็นแบบนี้
ครับ ครับ อืมฮึ
นะครับไม่ตื่นเต้นนะครับไปรอลุ้นกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในช่วงของกลางเดือนเมษายนฝั่งไหนชนะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าฝั่งฝั่งไหนชนะก็คือว่าไอ้คนที่จะขายเนี่ยมันจะขายลงต่อหรือเปล่านะครับคนที่จะซื้อนั้นติดก็คงรอซื้ออยู่นั้นก็เลยมองว่าช่วงนี้ผมมองว่าเป็นการเทรดแคบๆมากกว่านะครับก็คือหนึ่งห้าหกห้าแนวรับนะ
ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็หนึ่งห้าแปดห้าแนวต้านนะจำง่ายที่หนึ่งคือยี่สิบจุดโดยประมาณคือหนึ่งห้าหกห้าแล้วก็หนึ่งห้าแปดห้าครับ
ครับ สุดท้ายนี้ขอสั้นๆนะครับพี่ต้นครับ top pick สักตัวสองตัวครับ
ครับผมก็ชอบอยู่สองตัวนะครับก็คือในส่วนของกลุ่ม
ค่ะ
ไอ ซี ที นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะประเด็นในเรื่องของตัวการที่กลุ่มโอเปอเรเตอร์จะไปขอกสทช.ในการเรียกว่ายกเลิกค่า fee นะครับคือ ยู เอส โอ fee นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลในเชิงบวกกับหุ้นในกลุ่มนี้
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าตัวใหญ่สุดคือ Advance จะดูน่าสนใจคือกลุ่มที่หนึ่งตัวที่สองเก็งกำไรกับในเรื่องของ ยู เอ็น สหประชาชาตินะครับที่ตอนนี้โหวตในตัวเวเนซุเอลานะครับไม่อยากให้บอยคอตแล้วนะครับซึ่งคนที่เป็นคู่ค้าเคยอดีตที่ผ่านมามีการนำเข้าน้ำมันจากเวเนซุเอลานะครับมาเป็นต้นทุนในการผลิตยางมะตอยคือ
ครับ
TASCO นะครับจะดูน่าสนใจวันนี้ขอเก็งกำไรสองตัวนะครับ
อืมฮึ ครับ
Advance แล้วก็ TASCO ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ต้นคะ สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการลงทุนนะคะ ที่หลายๆคนอยากให้เลือกข้างสักที คือเลือกข้างไหนก็ได้นะคะเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้ปลดปล่อยจากกรอบแคบๆตรงนี้ไป
ครับ คือจะเลือกทางไหนก็ได้ขอแค่ชัดเจนอ่าว่ากันแบบนี้นะฮะ